เนี่ยวันแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมีนิสัยใจคอหรือก็มีพฤติกรรมที่มันแตกต่างกันถูกไหมฮะ
ทีนี้ อือฮึ ครับ ที่แตกต่างกันใช่ ที่แตกต่างกันนะครับ
งั้นเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเราเริ่มจากวันจันทร์ก่อนเลยครับคุณหมอ
วันจันทร์นะครับก็นะครับจะคล้ายๆไทยแล้วก็คือวันจันทร์เนี่ยก็คือเหมือนนึกถึงดวงจันทร์นะมีความขาวนวลเย็นสบายต่างๆเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นธาตุน้ำนะฮะนะครับธาตุน้ำก็คือลักษณะนิสัยของเขาคือมีความเรียบง่ายนะครับสบายๆนะครับแล้วก็
ครับ
ไม่ค่อยคิดมากนะครับก็คือทำงานเกี่ยวด้านของสวยของงามได้ดีนะครับแล้วก็ติดต่อผู้คนในต่างๆด้าน marketing ด้านอะไรต่างๆเนี่ยโอเคเลยนะครับแต่อีกด้านหนึ่งที่เขาต้องระวังเนี่ยคือเรื่องการใช้จ่ายเงินเนาะนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเบื่อง่ายนะครับเบื่อง่ายคือแบบ เหมือนอะไรที่พอลำบากไม่ค่อยทนความลำบากเท่าไหร่เขาไม่ชอบนะครับไม่ใช่ขี้เกียจหรือไม่ได้อะไรแต่คือเขาจะไม่ชอบลักษณะของงานที่เป็นความลำบากอะไรเงี้ยนะครับก็คืออาจจะต้อง ทำงานด้านถ้าเป็นคอนโดนะครับก็อาจจะเป็นคอนโดที่ใหม่ตกแต่ง interior อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องแบบดูแลวุ่นวายไม่ต้องมารีโนเวทเยอะแยะ
ใช่ถ้า renovate ไปทางนี้ <laughs> อะไรเงี้ยจะชอบ
อ่าฮะ
renovate มากกว่าใหม่อะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
นะครับก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละวันตรงนั้นอย่างเงี้ยฮะครับ
ครับนี่คือเป็นวันจันทร์
ใช่นะครับอือฮึ
นะฮะ